สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มีพระคณาจารย์เหรียญดีๆ มาให้ชมกันนะครับ อ่าอันนี้นะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะครับ เป็นรุ่นไก่สองพันล้านนะครับ ผู้สร้างนะครับเป็นพิวิทย์พญาสุเรนนะครับ เหรียญนี้ที่ที่นำมาให้ดูกันเนี่ยโอ้โหเป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์นะครับ สวยงามมากนะฮะ มีเสน่ห์สวยงามมากนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูเนี่ยนะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้นะฮะเป็นเหรียญ รายการนวะหน้ากากเงินนะครับเหรียญจะเป็นลักษณะนะฮะลักษณะของเหรียญจะเป็นลักษณะนั่งพานนะครับเหรียญนั่งพาน นะครับหลวงพ่อจะนั่งเป็นแบบสมาธินะฮะ ดูที่จมูกนะฮะโอ้โหจมูกนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจริงๆนะครับ แล้วก็ ดูที่เส้นเกศานะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับรุ่นนี้ ชัดเจนสวยงามนะครับแล้วก็โอ้โหนี่ฮะ เหรียญนวะเนี่ยจะเป็น เนื้อชนวนผสมกันนะฮะ ประมาณเก้ารายการถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะจะมีเนื้อทองคำผสมเข้าไปด้วยนะครับ เนี่ยครับรุ่นนี้จะมีเสน่ห์อยู่ตรงนี้ฮะที่ หลวงพ่อด้วยแล้วก็ไก่ครับไก่จะได้มาโอ้เนี่ยครับข้างหน้าเนี่ยฮะสอง สองตัวเลยนะฮะแล้วก็ดูลักษณะของเหรียญนี้เหรียญนี้เนี่ยจะมีเสน่ห์อยู่ตรงนี้ฮะอีกที่หนึ่งอีกจุดหนึ่งฮะ ดูดูพานฮะดูพาน โอ้โหเนี่ยครับ พานนี่เป็น มีความคมชัดมากนะครับ ความคมชัดจริงๆครับ นี่นะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเป็นเหรียญที่ยังต้องหาจุดตายนิดนึงนะฮะจุดเขาเรียกว่าจุดตายจุด จุดจ่ายเงินนะฮะถ้าถ้ามีอนาคตนะครับเหรียญนี้จะต้องมีการผมว่านะฮะต้องต้องเก็บไว้ดีๆถ้าไม่ถ้าไม่ดูไว้ดีๆเนี่ยเกิดมีที่หากันแบบหรือราคากันเยอะๆเนี่ยฮะเหรียญนี้อาจมีสิทธิ์ทำ ปลอมออกมาได้นะครับผมว่าเหรียญจุดตายเนี่ยน่าจะอยู่ตรงตรงจุดข้างซุ้มเนี่ยฮะ จะดูดูดูอีกทีนะฮะ ข้าง จุดเนี้ยฮะ จุดนี้ครับ เนี่ยฮะ เราจะสังเกตว่าตรงนี้ครับเหรียญจะเป็นหางไก่ หางไก่นะครับแต่ทะลุทะลุมาเนี่ยฮะเม็ดซุ้มนะฮะที่เป็นเม็ดนะฮะแล้วลักษณะตรงนี้ครับจะมีขีดผมเห็นลักษณะ อย่างเงี้ยฮะมีมาสองเหรียญละจะเหมือนกันมีเหมือนกันเลยฮะอันนี้คือลักษณะเหรียญของของเหรียญนวะที่ที่ที่สังเกตได้นะครับ เนี่ยฮะเหรียญจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย เนี่ยครับ ผมเห็นนะฮะจะมีตรงนี้แหละครับหนึ่งจุดแน่ๆเลย นะครับเนี่ยฮะคือจุด ที่ชัดเจนโหตัวตัดจะมีความคมมากจะคล้ายกันเหมือนกันทุกเหรียญนะฮะ เนี่ยครับโหเนี่ยฮะเดี๋ยวผม ให้ดูอีกทีหนึ่งดูพันล้านนะครับร้อยปีโอ้โหเนี่ยฮะเลข ลักษณะตัวอักษรจะเป็นค่อนข้างที่จะเป็นเหลี่ยม เป็นเหลี่ยมนะครับ เนี่ยครับ เหลี่ยมแล้วก็คมชัดเนี่ยฮะ พื้นเรียบนะฮะ พื้นเรียบแทบไม่มี โอ้โห รอยสายฝน ขึ้น อือหือ เนี่ยครับ เข้ามา อือหือ เนี่ยครับ เป็นแนวทางนะครับ ในการดูเหรียญนวะเนี่ยครับ เหรียญนวะเนี่ย ถ้าส่องไปทาง ส่องให้ดีบางครั้งเนี่ยมีติดน้ำทอง หรือบางครั้งก็เป็นลักษณะสีม่วง อมม่วง อมทองแดง หรืออมเงินเนี่ยฮะ เพราะว่านวะจะมีส่วนผสมของเนื้อทุกอย่างนะฮะ เดี๋ยวดูด้านหลังนะฮะ นะครับ รายการ สองจุดห้า นะครับ รายการในลังเนี่ย ต้อง ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ ในหนึ่งลังจะมีแค่หนึ่งเหรียญเท่านั้น แล้วก็ต้องมาลุ้นตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ว่าในตัวเลขเนี่ยจะมีลักษณะแบบไหนบ้าง หนึ่งสี่แปด นะฮะ อันนี้ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ เลขตั้งแต่ อ่า หนึ่งร้อยขึ้นไปนะฮะ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งหกแปด นะครับ เนี่ยครับ ก็คือเหรียญจะลุ้นรางวัลได้นะครับ ก็คือรางวัล อ่า หนึ่งหมื่น บาท เป็นเลขท้ายสองตัวนะครับ รอบประจำวันที่หนึ่งธันวานะครับ ส่วนตั้งแต่ อ่า ศูนย์หนึ่งถึงเก้าสิบเก้า เนี่ย ก็คือจะลุ้นเป็นเนื้อทองคำนะครับ งวด สิบหก ธันวา แต่ว่าเรามาดูลักษณะเหรียญนี้นะครับ นี่นะครับ โอ้โห นี่ครับ ข้างหลังนะครับ ฉลองอายุ หนึ่งร้อย ปีนะครับ วัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะ เหรียญจะมีความคมชัด แล้วก็ตัวหนังสือจะเป็นเหลี่ยมทั้งหน้าและหลังนะฮะ จะลักษณะเป็นลักษณะออกเหลี่ยมมนนะฮะ เหลี่ยมมนเนี่ยนะครับ นี่เลยครับ เนี่ยฮะ มีตอกโค้ดด้วยฮะ โค้ดนะฮะ อ่า เนี่ยครับผม ตอกโค้ดอยู่ด้านนี้นะฮะ เป็นกสองนะครับ ลักษณะตัวตัดข้างเหมือนกันนะฮะ เนี่ยครับ มีความคม โอ้โห ตัดได้คมจริงๆฮะ นี่ครับ นี่ครับ คือเสน่ห์ของเหรียญ เหรียญนวะนะครับ เหรียญนวะโลหะเนี่ยครับ จะมีเสน่ห์แบบนี้ฮะ ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมีอีกหลายเหรียญหลายรุ่นนะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะนำมาลงแล้วก็ให้ชื่นชมความสวยงาม แล้วก็สังเกตลักษณะของพระใหม่นะครับ ที่อาจจะเป็นจุดตายได้ในอนาคตนะครับ สักหนึ่งจุดถึงสองจุด ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ